สวัสดีครับเด็กๆยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่2นะครับสำหรับวิชาภาษาจีนอนุบาล2นะครับโย่เอ๋อฮั่นหยู่เอ๋อนะครับในฮั่นหยู่พินอินของเรานะครับในสัปดาห์ที่2นะครับเฉินเหล่าซือก็ขึ้นเป็นพยัญชนะแล้วนะครับขึ้นเป็นพยัญชนะแล้วนะตัวแรกนะครับพยัญชนะตัวแรกออกเสียงตามเฉินเหล่าซือครับ ปัว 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 นะครับอ่ะ ปัว อา ปานะครับปัว อา ปา ทีนี้เรามาใส่วรรณยุกต์ให้เขากันนะครับ ปา ป๋า ป่า ป้า อีกรอบนึงครับ ปา ป๋า ป่า ป้า นะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับเด็กๆเห็นรูปอะไรเอ่ยเห็นหมายเลข8ใช่ไหมครับอ่ะแปลว่าเลข8เลข8ในภาษาจีนนะครับปัวอา ปาถูกต้องครับเสียงที่เท่าไหร่เอ่ยเสียงที่1นะครับปัวอา ปานะครับเสียงที่1ปาคือ8นั่นเองนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เอ๊ะเห็นรูปใครเอ่ยคนนี้น่าจะเป็นใครครับ คุณพ่อนะครับคนนี้น่าจะเป็นคุณพ่ออ่ะงั้นลองมาดูกันนะครับปัวอาปาเสียงที่4นั่นเองนะครับงั้นต้องออกเสียงว่าอะไรครับปาป๋าป่า ป้านะครับอ่ะป้า ป้าป่า ออกเสียงพร้อมกันครับป้าป่า ป้าป่านะครับคุณพ่อนั่นเองนะครับสังเกตไหมครับว่าตัวที่2นะถ้าเขียนเหมือนกันตัวที่2นะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับจะไม่ต้องเติมวรรณยุกต์เนาะให้ออกเสียงเบา นะครับให้ออกเสียงเบา ต่อมาครับ ปัวสระ โอนะครับปัวโอ ปัว ปัวโอโป นะครับทีนี้มาผันสี่เสียงกันครับโป โป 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 นะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ปัวโอ โป นะครับปัวโอ ปัวเสียงที่1นะครับปัวอะไรเอ่ย ปัวหลัว ปัวหลัวนะครับปัวหลัวคือสับปะรดนะครับปัวหลัวคือสับปะรดนะ ต่อมา ปัวสระอะไรเอ่ย ปัว อี ปีนะครับ ปัว อี ปี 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 ปี้ ปี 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 ปี้ นะครับ อ่ะ ปัว อี ปี เสียงที่เท่าไหร่ตรงนี้ 1 2 เสียงที่2นะครับ งั้นมาผันพร้อมกัน ปี ปี นะครับ ไหน ปีอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงกลางใบหน้าเลยนะครับ ปีคือจมูกนะครับ ปีคือจมูกนะครับ ต่อมา ปัว อี ปี อีกแล้ว เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย อันนี้เสียงที่3งั้นผันพร้อมกันครับ ปี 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 นะครับ ปี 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 ปีคืออะไรเอ่ย ปีคือปากกานะครับ ปีคือปากกา แต่ว่าเด็กๆเวลาเขียนการบ้านใช้ปีหรือเปล่านะอ่ะเด็กๆใช้เชียนปีนะครับ เด็กๆใช้เชียนปี ต่อมาครับ ปัวสระอูนะครับ ปัวอู ปู ปัวอู ปูนะครับ ผันเสียงพร้อมกัน4เสียงนะ ปู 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 อีกรอบหนึ่งครับ ปู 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 ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ ปัวอูปู เสียงที่ 1 2 3 4 ใช่แล้วครับ เสียงที่4นะครับ ปู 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 ปูเก่งมากครับ ปู้คืออะไรครับ ดูรูป ปู้ ปู้ ปู้นะครับ ไม่นะครับ ปู้แปลว่าไม่ ปฏิเสธนะ คือไม่ ไม่ ไม่นะครับ ต่อมาครับ เรามาสู่พยัญชนะตัวที่2นะครับ ตัวแรกเมื่อกี้คือตัวปัวนะครับ ตัวปัว ทีนี้ตัวนี้คือตัวพัว พัว พัว นะครับ มาดูกัน โพ อา พา โพ อา พา นะครับ พา ผา ผา ผ้า พา ผา ผา ผ้า อ่ะ ตัวนี้นะครับ โพ อา พา เสียงที่เท่าไหร่เอ่ย เสียงที่2นะ เพราะฉะนั้นต้องมาผันพร้อมกัน พา ผา นะครับ พา ผา ผา นะครับ คือ ปีน นะครับปีน ไม่ว่าจะเป็นปีนบันได ปีนต้นไม้ ปีนกำแพง นะครับ เราจะใช้คำว่า ผา นะครับ ต่อมาครับ โพ อา พา นะครับ เสียงที่ 4 นะครับ ไหนลองผ่านพร้อมกัน พา ผา พา ผ้า พา ผา ผา ผ้า ผ้าคืออะไรครับ กลัว นะครับ ผ้า กลัว นะครับ กลัว กลัวอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นกลัว กลัวถูกทำโทษ กลัวถูกดุนะครับ เราจะใช้คำว่าผ้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับ พัวสระโอ นะครับ พัวสระโอ พัวโอ โพ พัวโอ โพ นะครับ โพ โผ โพ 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 โผ โพ โพ อ่ะ รูปนี้นะครับ คือคุณยายนะครับ โพโอ โพโอ โพ เสียง 2 งั้นผ่านพร้อมกันครับ โพ โผ นะครับ โผ โผ ถูกต้องไหมเอ่ย โผ โผ คุณยายนะครับ โผ โผ คุณยาย ต่อมาครับ โพโอ โพ นะครับ โพโอ โพ เสียง 4 แล้วทีนี้ โพ โผ โผ โพ โพ โผ โผ โพ อ่ะ เสียง 4 โพคือแตกหรือพังนะครับ ในตัวอย่างคืออะไรแตกครับ ชามมันแตกนะครับ ชามมันโพ มันแตก มันไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ โพ อี พี โพ อี พี นะครับ ออกเสียงพร้อมกัน พี ผี พี พี่ พี ผี พี พี่ นะครับ อ่ะ โพ อี พี นะครับ โพ อี พี เสียง 2 พี ผี นะครับ พี ผี อ่ะ ในรูปนะครับ จะเป็นรูปคนใช่ไหมครับ คนก็มีผิวสีผิวหนังสีเนื้อนะครับ แล้วก็กระเป๋าหนังใบนี้ก็มีหนังสีดำนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคำว่าผีคือหนังนะครับ หนังไม่ว่าจะเป็นหนังสัตว์ หนังคนนะ เราจะใช้คำว่าผีนะ คนเรามีผิวสีเนื้อใช่ไหมครับ ผิวหนังสีเนื้อ กระเป๋าบางใบก็มีผิวหนังสีดำ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำตาลนะครับคำว่าผีคือหนัง ผิวหนังนะครับ ต่อมาคำที่สองคำต่อมานะครับคือพัวอูภู พัวอูภูนะครับออกเสียงพร้อมกันภู ผู ผู ผู้ ภู ผู ผู ผู้นะครับ นี่เลยตัวนี้ พัวอู ภูเสียงสองครับภู ผู ผูอะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยองุ่นผูเถานะครับผูเถาองุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ตัวที่3ของเราพยัญชนะตัวที่3ของเรานะครับคือตัว มัว มัว นะครับ <coughs> มัวสระอา มัวอา มา มัวอามา มาหมา หมา มา มา หมา หมา มานะครับอ่ะ มาดูรูปกันนะตัวแรกมัวอามาขีดตรงเสียงที่1นะครับขีดตรงเสียงที่1เพราะฉะนั้นมา หมา มาหมานะครับมาหมาคือคุณแม่นั่นเองนะครับมาหมาคือคุณแม่นั่นเองต่อมาครับ ตัวต่อมานะครับมัวอา มา มัวอามานะครับเสียง3มา หมา มา นะครับมาหมา หมา หมาคืออะไรครับ หมาคือม้านะครับหมาคือม้าเสียงที่3นะครับต่อมา มัวอีมี มัวอีมีนะครับมีอยู่4เสียงด้วยกันพร้อมกันนะครับ มี หมี หมี มี่ มี หมี หมี มี่นะครับ อ่ะมัวอีมีเสียงที่เท่าไหร่เอ่ย ลงและขึ้นครับเสียงที่3นะครับงั้นผ่านพร้อมเฉลยซื้อครับมีหมี มี ใช่ไหมครับมีหมีหมีหมีแปลว่าข้าวนะครับข้าวสารนะครับข้าวสารนะหมี่คือข้าวสาร นะครับต่อมา มัวอู มู มัวสระอูมูนะครับอ่ะผ่านพร้อมกัน4เสียงมูหมูหมูมู มูหมูหมูมูนะครับอ่ะ ตัวอย่างครับ มัวอู มู เสียงที่ 4 ใช่ไหมครับ พอขีดลงอ่ะมู หมู หมู่ มู่นะครับ มู หมู หมู่ มู่ มู่คือไม้นั่นเองนะครับ เก่งมาก ต่อมาครับ พยัญชนะตัวที่ 4 ในสัปดาห์ที่ 2 ที่เราเรียนกันนะครับ คือตัว ฟัวนะครับ ตัวฟัว ฟัวอะไรเอ่ย ฟัวอาฟานะครับ ฟัวอาฟา ฟา ฝา ฝา ฟา ฟา ฝา ฝา ฟา อ่ะในรูปนะครับคือโถ โถฟานะครับโถฟาโถฟาคืออ่ะผมของเรานั่นเองนะครับ ผมของเรานั่นเองอ่ะตัวนี้นะครับเราจะไม่มีวรรณยุกต์เห็นไหมครับ เพราะว่าออกเสียงทำไมเอ่ยถ้าไม่มีวรรณยุกต์ออกเสียงเบานะครับอ่ะโฟอาฟานะครับโถฟาโถฟานะครับอ่ะเพราะว่ามันไม่มีวรรณยุกต์นะครับ ให้ออกเสียงเบานะครับ ต่อมา โฟอาฟานะครับ เสียง2ฟา ฝา อ่ะตัวนี้อ่านว่า ฝา นะครับอ่ะฝาคือทำโทษนะครับ หรือลงโทษนั่นเองนะครับอ่ะเด็กสองคนนี้เขาทำไมครับอ่ะอาจจะทะเลาะกันหรือทำผิดนะครับ ก็เลยโดนคุณครูเนี่ยฝานะครับ โดนคุณครูเนี่ยทำลงโทษนะครับ เตือนนะครับคำว่าฝา นะอ่ะต่อมาครับ ฟัวโอ โฟ ฟัวโอโฟมีอยู่4เสียงครับโฟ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 นะครับอ่ะเราเรียนคำนี้ครับคำว่าพระ โฟโอโฟเสียงที่2เพราะฉะนั้นครับโฟ โฟเก่งมากครับโฟโฟอ่ะออกเสียงว่าโฟ นะครับแปลว่าพระนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ โฟ อูฟู ฟูอูฟูนะครับฟู ฝู ฝู ฟู ฟู ฝู ฝูฟู อ่ะ ฟัวอูฟูเสียงสองครับฟูฝู นะครับอ่ะฝูคือโชคดีนะครับอ่ะฝูคือโชคดีนะเสียงสองนะฝู ต่อมาครับ ฟัวอูฟูเสียง 4 ออกเสียงว่าอะไรครับ ฟูฝูฝูฟูฟูฝูฝูฟูนะครับอ่ะฟูนะครับคือร่ำรวยนะครับอ่ะฟูคือร่ำรวย เพราะฉะนั้นครับในสัปดาห์ที่2เนี่ยเราเรียนพยัญชนะไปทั้งหมด 4 ตัวนะครับเราเรียนพยัญชนะไปทั้งหมด 4 ตัวนะครับคือตัวปัว พัว มัว ฟัวนะครับแล้วก็เอามาผสมกับสระและวรรณยุกต์ที่เราเรียนกันไปนะครับก็จะได้ตามบทเรียนที่วันนี้เฉินเหลาซือเอามาทบทวนให้นะครับโอเคสำหรับเด็กๆที่ทบทวนในคลิปอาทิตย์ที่ 2 ตรงนี้นะครับแล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับและเราก็จะไปสู่สัปดาห์ที่ 3 ในอาทิตย์หน้านะครับงั้นสัปดาห์นี้ก็บ๊ายบายครับใจเจี้ยน同学们บ๊ายบายครับ。